สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tomahawk Channel นะครับ อยู่กับโหมดของ MOBA ห้า วี ห้า นะครับ วันนี้ก็จะเล่นเป็นตัวของ capheny นะครับ เป็นตำแหน่งของ Carry Lane นะครับตัวนี้ capheny เป็นตัวที่เรียกได้ว่า skill damage คือมันแรงมากๆนะครับ แรงจริงๆ แต่ว่าต้อง late หน่อยเนาะตัวนี้ต้อง skill late หน่อยนะครับ อาสามารถเนี่ยผมหยิบมาแก้ทางตัวของฮายาเตะนี่แหละ เพราะฮายาเตะมัน skill แรงมากนะครับ ที่เด็ดของมันก็คือ skill เลเซอร์นี่แหละเพื่อนๆ แล้วมันยังมี skill สองที่บางทีฮายาเตะยิง skill สวนมาเรายังสามารถ สไลด์หนีเขาได้ไง แล้วก็ skill มันสามารถไล่ไคพวกแทงได้นะ เนี่ย เห็นปะ ส่วนมากเขาจะเอาเป็นรองเท้าวิ่งเร็วอ่ะเป็น skill sprint นะครับ วิ่งเร็วเนาะ บวกกับ skill สองก็เร็วขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ แต่ว่าต้นเกมอาจจะลำบากนิดนึงนะครับ ต้องพยายามเอาตัวรอดให้ได้นะครับ ตัวนี้หาเงินสักหน่อยนะเพื่อนๆนะ จัดว่าโหดเลยแหละ ส่วนมากผมจะออกเป็นรองเท้าขึ้นมาก่อน แล้วก็ออกเป็นคีสี่คีเล็กเอาไว้สี่สี่ชิ้นเลยนะครับ สี่ห้าชิ้นรัวๆเลย เก็บ skill สองไว้นะครับ เอาไว้แบบ combo หนีนะครับ อ่า เรียบร้อยครับ ได้ฮายาเตะมานะครับ อ่า เรียบร้อยครับ ได้อีก ตัวหนึ่ง อ่า แต่ว่าทีมได้ โอเค ทีนี้เราก็หยอดเป็นคีย์เนาะ ตอนต้นเกมอาจจะยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ แต่พอช่วง late game ไปฮายาจะไม่ค่อย กล้าเข้ามาใส่เราตรงๆแหละ มันจะโดนแบบ skill เลเซอร์แบบเป็นติดคีย์รัวๆนะครับ คือมันแรงมากนะครับ ก็จะรอสักหน่อยตัวนี้ พยายามแบบเล่นแบบ safe นิดนึงนะครับ ช่วงต้นเกมเนาะ ส่วนมากนะเวลาผมยืนในป้อม ผมจะใช้ ulti นะครับ เคลียร์ creep บอกเลย นี่นี่เดี๋ยวรอ creep wave นี้มานะครับ รอสักหน่อยนะครับ ใจเย็นๆเล่นตามเกมนะครับ เดินเดินตามเกมที่ที่เพื่อนพาเล่นนะครับ จะพยายามแบบเก็บ creep เก็บอะไรก่อนนี่แหละ ถ้าใช้ skill ulti เคลียร์ creep ได้ก็ใช้ไปเลยนะ แล้วก็วิ่งเข้ามาหลบในป้อมนะครับ นี่แหละ skill สองมันสามารถสไลด์หนีได้นี่แหละ ก็เป็น skill ที่ดีมากๆนะครับ ทั้ง buff วิ่งเร็วแล้วก็ใช้หนีได้อะไรแบบแบบนี้นะครับ ส่วนมากผมก็จะใช้ฉีดฉีดอัดหน้าเข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้แต่ว่าตอนนี้คีย์ยังไม่แรงไงก็เลยออกเป็นคีย์เล็กได้หลายชิ้นก่อนเพื่อเพื่อ boost damage นะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับว่า เอ่อทาจิมันแพ้ทางตัวของ ฮายาเตะอยู่แล้วไง ผมก็เลยหยิบเป็นนี่แหละ เป็น ไอตัวนี้มาแก้ทางเขานะครับ นี่เรียบร้อยเพื่อน มาดิเพื่อน แต่ว่าหยิบคาคาเฟนี่มาแก้ทางตัวของฮายาเตะนะครับ เพราะ late game เราได้เปรียบนะครับ นี่พยายามยืนติดป้อมไว้นะ ให้ตัวของทาจินะครับ เดินนำนะครับ เดินเช็คป่าเช็คพุ่มเช็คอะไรแบบนี้ให้นะครับ เพราะมันเสี่ยงครับ ถ้าว่าเราจะเดินออกออกไปเองยังไงมันก็คือ carry นะครับ ตัวนี้ตัวบางนะครับ นี่แหละก็ใช้ skill เช็คไปเรื่อยๆนะครับ ยิงไปยิงแบบ kite เข้าไปเรื่อยๆเนาะ skill หนึ่งของคาเฟนี่มันยิงนอกระยะป้อมได้นะครับ อ่ะถ้าถ้าตีป้อมได้ก็พยายามตีป้อมก่อนเนาะ แล้วก็ skill ulti ของมันก็ถือว่าไกลพอสมควรเนาะ นี่เรียบร้อยเพื่อน ตายหมด เวลาจะได้คีย์ครบสองชิ้นนี้ก็จะแรงขึ้นมาเยอะเลยนะครับ คาเฟนี่น่าจะเหมาะกับ sprint สุดๆแล้วแหละ เพราะว่ามันมี skill สองที่สามารถสไลด์ข้ามหินได้นะครับ เอา skill สองเอาเอาไว้หนีแล้วก็เอาไว้ไล่ใครได้นะครับ อืม มีนัวที่กองกลางแต่ว่า ผมขอหาเงินสักพักนึงนะครับ ถ้าแบบทีมแบบยืนไหวก็ประมาณนี้แหละตามน้ำไปก่อนนะครับ นี่ต้องระวังเห็นปะ ไอ้ลอริออนนะครับ เขาจะชอบใช้ skill ใส่ใส่เรา เพราะเราเป็น carry ที่ถือว่าแรงนะครับ อ่าเห็นปะพอเราไล่เขาออกจากป้อมได้เราก็ตีตีป้อมเลยนะ ฮายาเหรอพุ่งเข้ามาทำไมก็ไม่รู้นะครับ อุ้ยเสียงเสียงเสียง โอเคยังได้นะครับ ตัวของลอริออนนะครับ ช่วงนี้ก็ตีหาเงินไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ฟาร์ม creep ฟาร์มอะไรไปก่อนนะครับ เฮ้ยได้นะเนี่ย ได้นะเนี่ย ยิงอัดหน้านะครับ เรียบร้อย คาเฟนี่ถ้ามีคนยืนให้แล้วเขาไม่สามารถลวงเราได้เนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้สามารถเก็บได้ยกทีมนะครับ skill มันแรงมากนะครับ ตัวของคาเฟนี่นะครับ แต่ว่าทั้งทั้งทั้งนั้นก็คืออยู่ที่จังหวะด้วยแหละ นี่ไงหนีได้ก็โดนเลเซอร์อยู่ดีนะครับ พยายามเล่น อืมอย่าเพิ่งตีเพื่อน อ้าว ไม่ตีอีก ตีคลิปก็ได้ทั้งนั้นหาเงินนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือตีธรรมดาก็เริ่มจะเป็นคีย์นัดละพันแล้วตอนนี้ ตีดูดเลือดไปนะครับ ตัวนี้เขาไม่ค่อยนิยมนำไปนำไปฟาร์มเท่าไหร่ เพราะว่ามันฟาร์มช้ามากต้นเกมมันต้องมีโรมมิ่งช่วยไง แต่ถ้าตัวนี้ฟาร์มแล้วก็คือจะฟาร์มแบบโหดมากนะครับ มันจะเป็นแบบเน้นพวก critical หลักๆเลยแหละตัวนี้นี่ อ่ะเดี๋ยวรอ cooldown skill sprint สักหน่อยนะครับ ค่อยเข้าแบบ fight แบบบวกแบบเต็มตัวนะครับ ตอนนี้ก็พยายามยืนแบบรักษาระยะสักหน่อย นี่เห็นปะมันแรงไงนี่ ลอริออนถ้าเขามีของเขาจะโหดกว่านี้นะ โอ้โหโดนเลย แวนมันมันเป็นแวนป่าไง มันก็เลยแรงครับ เขาอยู่ในอยู่ในอยู่ในในระยะของเขาพอดีนะครับ โอ้เพื่อนนี่เราจะโดนสวนทีเดียวจบเลยเนี่ย อ่ะผมจะรอจังหวะสักหน่อยนะ รอให้ ทีมเข้าไปไฟให้ก่อนนะครับ เนี่ยบางทีใช้ skill โอ้แต่ว่ามันติดติด debuff ของรถถังอะมันรถถังวิ่งช้ามากนะครับ เวลาที่เขาปรับมาเวลาที่ตีป้อมสองแตะแตกอะมันจะวิ่งช้าไง โอเคได้ป้อมแล้วตอนนี้ พยายามโฟกัสที่ป้อมก่อนเลยนะครับ แล้วค่อยไปตีคนนะครับ ตีป้อมแตกยังไงเราก็มีโอกาสที่จะมาไล่คิวเขาทีหลังแหละ นี่นี่จะโดนจังหวะนี้ดูดเลือดคืนนะครับ ดูดเลือดคืน โอเค เฮ้ยผมก็ไม่กล้านะ โดน skill ฮายาเตะเผลอ โดนสวนตายได้นะครับ แนะนำว่าให้กลับก่อนดีกว่านะครับ หรือไม่ก็ไปหาดูดเลือดพวกคีพวกอะไรมานะครับ เห็นปะเข้าป่าสักหน่อยเลือดก็เต็มแล้วครับตอนนี้
It's beating, my body's breathing, it's just you and me. Feel my heart, it's beating, my body's breathing, it's just you.
รักษาระยะไว้นะเพื่อน โอ้โห นี่นี่โดนละ โดนละ ดูดเลือดคืน ดูดเลือดคืน ดูดเลือด โอ้โห ดีนะมี skill มาพอดีเพื่อน นี่ไงเรียบร้อย โอเค ได้แล้วจังหวะนี้ได้สองตัวแล้ว โอ้แต่คลิปกลางไม่มาว่ะเพื่อน ไม่ตายหมดเลยนะเนี่ย จบได้ครับจังหวะนี้ อ่ะโอเคครับเพื่อนๆก็จบแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปการเล่นอ่าคาเฟนี่เบื้องต้นนะครับ เพื่อนๆลองหยิบไปประยุกต์เป็นแบบของตัวเองดูนะครับ ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นได้ว่า เรียกได้ว่าโหดมากๆ skill แรงคีแรงนะครับ เอาตัวรอดเก่งนะ แต่ว่า ถ้าโดนเข้ามาระยะประชิดยังไงมันก็คือ carry นะครับ ก็ตายได้นะครับ ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับ มี trick อะไรดีๆ หรือมีทีเด็ดอะไรสามารถแชร์เข้ามาได้นะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นคอมโบฮีโร่ตัวไหนนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับบ๊ายบาย เห็นปะ damage ก็จะเยอะประมาณนี้แหละ